สนับสนุนรายการโดย ปตท สานพลังใจ We Fight Together
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะจะดีแค่ไหนคะถ้ารถแท็กซี่ในกรุงเทพมหานคร เปลี่ยนมาเป็นรถแท็กซี่ไฟฟ้า ลองนึกดูสิคะจะเกิดอะไรขึ้น มลพิษจะน้อยลง อากาศก็จะดีขึ้น สหกรณ์แท็กซี่ สิบสาม แห่งนะคะเขาจับมือกับ Phoenix อี วี นะคะเตรียมเปลี่ยนรถแท็กซี่ในกรุงเทพนะคะกว่า หนึ่งแสน คันค่ะเป็นรถแท็กซี่ไฟฟ้าภายใน ห้า ปีนี้นะคะโดยจะเริ่ม ปีหน้าค่ะ Phoenix อี วี นะคะวันนี้ เอ็ม โอ ยู กับ ไมด้า ไปแล้ว เอ็ม โอ ยู กับสหกรณ์แท็กซี่ไปแล้วจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นรถจะมาเมื่อไหร่
เราจะเริ่ม test ทดสอบประมาณกลางปี หกห้า หลังจากนั้นเองเนี่ยเราจะเริ่มทยอยส่งมอบรถ หกห้า ปลายปี เพื่อที่จะให้พี่ๆแท็กซี่สหกรณ์ต่างๆ ได้ test ทดสอบแล้วก็ปรับแต่งว่าจะต้องเพิ่มเติมอะไรไหม แท็กซี่เนี่ยวิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุด ถ้าไม่ทนไม่ดีเอามาวิ่งแท็กซี่ไม่ได้
สหกรณ์แท็กซี่ทั้งหลายเนี่ยตื่นตัวกันแค่ไหนคะ
โอ้ตื่นตัวกันอย่างมากครับ เบื้องต้นเนี่ยเราศึกษาตรงนี้มาประมาณ ห้า ปีร่วมกับสหกรณ์แท็กซี่ รวมถึงการทำ station charge เพื่อ support สหกรณ์แท็กซี่จริงๆ
มี สิบสาม สหกรณ์แท็กซี่มาลงนามร่วมกันนะคะหน้าตาของรถแท็กซี่ไฟฟ้าที่จะมาเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยไหมคะ
ใช่ครับ เราก็จะทำเป็น เอส ยู วี ลักษณะนี้เลย จะมีหลายๆรุ่นให้กับสหกรณ์แท็กซี่ได้เลือก
ความท้าทายอีกเรื่องหนึ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของ อี วี Charging Station สถานีอัดประจุไฟฟ้าเนี่ยทาง Phoenix อี วี เตรียมไว้แค่ไหน
เราก็มีสำรวจกับพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น shopping mall modern trade ปั๊มน้ำมัน เราจะขยายเริ่มจากจุด station charge เนี่ยกรุงเทพมหานคร ห้าสิบ เขต พอเราขยายกรุงเทพครบหมดเราก็จะเริ่มไปปริมณฑล แต่ station ของเราเนี่ยจะไม่เหมือนกับ station ทั่วไป คือเราจะเป็น big station ที่มีอย่างน้อยคือ สี่สิบ หัวชาร์จ เพื่อรองรับ fleet แท็กซี่ทั้งหมดจริงๆ
ชาร์จไฟแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที
ใช้เวลาชาร์จ สามสิบ นาทีวิ่งได้กี่กิโลคะ
ประมาณที่ สี่ร้อย กิโล
แบบนี้เราต้องมี อี วี Charging Station ที่สหกรณ์แต่ละจุดไหม
มีครับ ที่เราเริ่มทำกับสหกรณ์แท็กซี่เนี่ย เราควบคุมปริมาณการส่งมอบรถให้เขาได้ เรารู้พิกัดว่าเขาเริ่มต้นสตาร์ทจากเขตไหน อู่ไหน เราก็จะไปติดตั้ง station charge ที่นั่น ไม่จำเป็นต้องติดกระจายทั่ว
แต่ถ้าวิ่งไประหว่างทางเนี่ยก็จะมีจุดชาร์จทั้งหมดคือ ห้าสิบ จุดทั่วกรุงเทพมหานคร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขับแท็กซี่ไปขับขับไปแบตหมดจะไปชาร์จที่ไหน
ก็จะมีเหมือนจุดชาร์จเคลื่อนที่ ก็คล้ายๆเหมือนกับพี่ๆแท็กซี่จะช่วยกันเติมเอง โดยการที่จะถ่ายประจุพลังงานจากรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ไปสู่อีกคันหนึ่ง เปรียบเสมือนแล้วเป็นหัวชาร์จเคลื่อนที่ ที่สำคัญพี่ๆคนขับแท็กซี่ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยการที่จะทำ support ให้กับประชาชนทั่วไปที่เขาขับรถ อี วี อยู่ หมดเมื่อไหร่พี่แท็กซี่ก็เข้าไป support ได้ ด้วยการที่แพลตฟอร์มที่เรากำลังจะสร้างขึ้นนะครับ
คน support แท็กซี่ที่แบตหมดเขาจะได้อะไรคะ
เขาก็จะได้ค่าธรรมเนียมค่าแรกเข้าในการที่จะเริ่มชาร์จ หลังจากนั้นเนี่ยสมมุติว่าเขาเติม station charge ที่ สี่บาทห้าสิบ พอขายไปก็อาจจะมีค่า add-on ที่เพิ่มขึ้น
เหมือนกับว่ารถแท็กซี่จำนวนมากที่วิ่งอยู่บนท้องถนนเนี่ยจะเป็น power bank ให้กับเพื่อน
ใช่
แท็กซี่ อี วี คันแรกก็จะเข้ามาคือกลางปีหน้า
ใช่
หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะตอนนี้ก็มีสหกรณ์แท็กซี่ที่ให้ความสนใจนะคะงั้นเดี๋ยวไปคุยกับสหกรณ์แท็กซี่กันค่ะ
ใช่ครับ
มีความสนใจรถไฟฟ้าเป็นอย่างมากครับ รถแท็กซี่ไฟฟ้าเนี่ยจะไม่มีมลภาวะต้นทุนในการวิ่งแท็กซี่ต่อกิโลเมตรเนี่ยลดลงไปกว่าเดิมเยอะมาก
แท็กซี่ก็จะมีเงินเหลือมากขึ้น
เหลือเข้ากระเป๋ามากขึ้น
ค่ะการบำรุงล่ะคะ
แท็กซี่เครื่องยนต์สันดาปแต่ละวันเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อเนื่องแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถึง สอง รอบ สาม เดือนเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อีกก็ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายย่อยๆแล้ว แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นรถไฟฟ้าเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไม่มี
รูปลักษณ์แบบนี้เนี่ยแท็กซี่ชอบไหม
บอกตรงๆว่าชอบมาก เพราะว่ามันเป็นกึ่งรถอเนกประสงค์ สามารถรับผู้โดยสารได้
ค่ะ
นะขนของได้
ไมด้าเข้ามาจับมือกับทาง Phoenix อี วี ในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ปล่อยสินเชื่อยังไงบ้างคะ
รถแท็กซี่ตัวใหม่เนี่ยซึ่งเป็นรถ อี วี เนี่ยราคาจะไม่เกินล้านครับนะเราพร้อม financing ให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเราจะให้มีเงื่อนไขพิเศษนะให้สามารถผ่อนชำระได้ยาวขึ้นเป็น เจ็ด ปี แปด ปี ดอกเบี้ยเราคิดต่ำที่สุดต่ำกว่าดอกเบี้ยรถแท็กซี่สันดาปรถน้ำมันครับ
ก็คือปล่อยกู้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดยภาพรวมเราทำไงก็ได้ให้คนขับแท็กซี่มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เมืองไทยเรามันกรีนขึ้นครับ
คือนอกจากได้เมืองไทยที่สะอาดขึ้น
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ลดแล้วเนี่ยยังช่วยสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีกับพี่ๆแท็กซี่ด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าต้นทุนค่าเชื้อเพลิงในการขับรถแท็กซี่ในแต่ละกิโลเมตรเนี่ยก็จะถูกลง
ถูกลงครับ
ดรยศพงศ์คะจะเกิดอะไรขึ้นคะถ้ารถแท็กซี่ที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นรถแท็กซี่ไฟฟ้าได้จริงๆคะ
ครับอันแรกเลยเนี่ยรถแท็กซี่เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเขาวิ่งเป็นโอ้โหหลักเกือบหลายแสนกิโลมากๆเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าการที่เขาวิ่งแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะมีการปล่อยมลพิษออกมาตลอดเวลานะครับเมื่อเราเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวมลพิษที่ออกมาจากรถเนี่ยเป็นหลักแสนคันเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปเลย อีกอันนึงเนี่ยคนทั่วไปนะครับเขาขึ้นแท็กซี่บ่อยๆเนี่ยครับเขาก็จะมีโอกาสพูดคุยกับคนขับแท็กซี่เขาเห็นอย่างเงี้ยเป็นเคยชินไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาที่เขาจะต้องซื้อรถตัวของตัวเองเนี่ยนะครับเขาก็น่าจะพิจารณาการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นอันดับแรกเลย
ก็คือเกิดแรงจูงใจให้คนทั่วไปเนี่ยอยากจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าด้วยนั่นเอง
ครับผม
แล้วความท้าทายที่จะเปลี่ยนแท็กซี่ทั้งกรุงเทพเนี่ยเป็นแท็กซี่ไฟฟ้าเนี่ยมันคืออะไรคะ
คือการหารถแท็กซี่ที่สามารถใช้งานได้เหมือนกับรถยนต์เชื้อเพลิงน้ำมันหรือว่าแก๊สธรรมชาติที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ การที่เราจะให้เขาเปลี่ยนเนี่ยคนขับแท็กซี่เองเนี่ยเขาก็ต้องสะดวกสบายในการใช้ไม่แตกต่างกันนะครับนั่นหมายความว่าจะต้องมีสถานีชาร์จตัวไฟฟ้าเนี่ยอยู่จำนวนเยอะมากนะครับแล้วก็ต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของการชาร์จสำหรับตัวแท็กซี่เนี่ยให้ได้ทันเวลากับที่การใช้งาน
ตัว station ด้วยระยะเวลาในการชาร์จด้วย อันนี้คือความท้าทาย
ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมคะ รถยนต์ไฟฟ้ามาแน่นอนค่ะ มาตรการกระตุ้นให้ประชาชนซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้ มีทั้งมาตรการทางภาษีนะคะ และรวมถึงมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีนะคะ กระทรวงพลังงานก็จะประกาศมาประมาณเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ แล้วก็มีผลบังคับใช้อย่างเร็วก็มกราคมปีหน้าค่ะ ตอนนี้บริษัทใหญ่ๆหลายๆแห่งนะคะ ก็เร่งขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้าหรือว่า อี วี Charging Station ขึ้นมารองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ ปตท.นะคะ โดย On Ion เขาจับมือกับ เค อี Group ขยาย อี วี Charging Station พร้อมรับเทรนด์ยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ
ดร.บุรณินทร์ รัตนสมบัติ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ นวัตกรรมและธุรกิจใหม่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคุณโทรนหงส์ลดาลม Head of อี วี Charger Business บริษัทอรุณพัฒน์จำกัด และคุณกวินเอี่ยมสกุลรัตน์ กรรมการผู้จัดการ บริษัท เค อี Reed Management จำกัด ร่วมพิธีลงนามสัญญาให้บริการสถานีอัดประจุภายใต้แบรนด์ On Ion บนทำเลที่มีศักยภาพเพื่อรองรับการเติบโตของตลาดยานยนต์ไฟฟ้าภายในประเทศ โดยเตรียมเปิดให้บริการสถานีอัดประจุในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ศูนย์การค้า หก แห่งค่ะ สนับสนุนรายการโดย บางจาก พัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม บริษัท ยู เอ ซี Global จำกัดมหาชน ก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน
ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมคะว่าในแต่ละวันนั้นเราสร้างขยะพลาสติกมากน้อยแค่ไหน ถุงพลาสติก กล่องใส่อาหาร พยายามหลีกเลี่ยงการใช้ค่ะ แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้แล้ว ขยะเหล่านั้นไปไหน วันนี้พามารู้จักโครงการ Wonder Waste นำขยะมาบริหารจัดการนะคะเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า Power Pick นี้นะคะเป็นหนึ่งในโครงการ Wonder Waste นะคะอยู่แถวแถวเจริญกรุงกรุงเทพมหานครนี่ค่ะรับถุงแยกขยะรีไซเคิลนะคะด้วยตู้อัตโนมัติแล้วก็เคาน์เตอร์สวิตนะคะสุดท้ายนำไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าหรือว่า อาร์ ดี เอฟ ค่ะ
ดร.บรรทูล เศรษฐศิโรจน์ กรรมการกำกับกิจการพลังงาน บอกว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ องค์การมหาชน หรือ ซี อี เอ ได้เปิดตัว สี่ พื้นที่ต้นแบบการจัดการขยะเพื่อการผลิตไฟฟ้า บนพื้นฐานของการศึกษาพฤติกรรมผู้ทิ้งในระดับครัวเรือนและชุมชน จำนวน สี่ พื้นที่ได้แก่ย่านเจริญกรุง ย่านหนองแขมกรุงเทพ ย่านศรีจันทร์จังหวัดขอนแก่น และย่านเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ต ภายใต้โครงสร้างนวัตกรรม การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน หรือ Wonder Waste โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พาไปดูที่เจริญกรุงกรุงเทพมหานครกันค่ะ
คุณภูเบศครับ Power Pick เนี่ยทำอะไรบ้างคะ
Power Pick เป็นระบบแยกขยะนะครับบรรจุภัณฑ์หลังบริโภคจาก Food Delivery นะครับระบบเนี่ยก็จะมีการแจกถุงและมีการสแกนเข้าระบบนะครับแล้วก็มีใช้แอปพลิเคชันนะครับในการสะสมแต้มนะครับเป็นขยะประเภทกระดาษแล้วก็พลาสติกนะครับที่เกี่ยวกับอาหารเป็นหลักนะครับซึ่งขยะสองประเภทเนี่ยเป็นขยะที่สร้างเป็นเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ ได้นะครับเรารับขยะสองประเภทนี้นะครับเราก็ส่งตรงไปที่โรงกำจัดขยะนะครับ
คือถ้าสมมุติว่าประชาชนทั่วไปมีกล่องใส่อาหารมาแล้วก็เหลือกล่องเหล่านี้ที่บ้านเนี่ยจะเอามามีส่วนร่วมในการรักโลกตรงนี้ยังไงคะ
มาที่ Power Pick นะครับซอยลานใบไม้นะครับมารับถุงนะครับแล้วก็จะมีการลงทะเบียนในแอปพลิเคชันชื่อว่า Power Pick นะครับเอาขยะที่บ้านที่ทำความสะอาดแล้วนะครับใส่ถุงแยกประเภทมาได้ด้วยตัวเองที่ตู้แยกขยะรีไซเคิลนะครับซึ่งเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสแกนที่ถุงเสร็จแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็ drop ที่ข้างล่างนะครับ
แรงจูงใจที่จะให้คนเข้ามาเอาขยะแห้งมาส่งที่นี่เนี่ยคืออะไรคะ
คือแต้มไฟฟ้าครับจากน้ำหนักของขยะที่ท่านทิ้งนะครับในระบบนะครับหนึ่งกิโลกรัมก็จะได้แปดคะแนนคือจะมีสี่เลเวลนะครับคนที่ได้เลเวลสูงสุดเนี่ยก็รับไปเลยนะครับตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ
พอได้ขยะพลาสติกขยะกระดาษมาแล้วเนี่ยพอจะนำไปทำ อาร์ ดี เอฟ เนี่ยไปทำที่ไหนคะ
ที่ Pop Up ศูนย์สอง นะครับก็จะเป็นกระบวนการล้างบดอัดแพ็คนะครับ
สิ่งที่ได้ทั้งหมดตรงนี้คืออะไรคะ
เป็นกระบวนการเริ่มต้นนะครับให้คนตระหนักรู้เรื่องการแยกขยะนะครับว่าขยะมันมีเส้นทางของมันนะครับขยะคือสิ่งที่เราจัดการได้นะครับแล้วมันมีประโยชน์ถ้าเราจัดการอย่างถูกวิธีนะครับ
สร้างการตระหนักรู้นะคะการเรียนรู้เรื่องของการจัดการขยะนั่นเองแล้วก็จะได้ อาร์ ดี เอฟ นะคะซึ่งจะเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าหรือให้ความร้อนนั่นเอง
ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณที่แนะนำกันนะคะขอบคุณค่ะ
ไปฟังเป้าหมายของโครงการ Wonder Waste กันค่ะ
ซี เอ หรือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เราเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยสนับสนุนส่งเสริม ให้มีการใช้ความคิดในเชิงสร้างสรรค์ไปทำประโยชน์ให้เกิดมูลค่าเพิ่ม การที่เรามาร่วมมือกับทางสำนักงานกำกับกิจการพลังงานเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถที่จะเอาความรู้ในเชิงสร้างสรรค์เนี่ยในเชิงดีไซน์ออกแบบไปใช้โครงการนี้ส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการขยะมีหลายแพลตฟอร์ม เพื่อที่จะนำขยะเนี่ยไปสู่โรงไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
กกพต้องการส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน ตั้งแต่ในชุมชนที่สามารถ กระตุ้นเรียนรู้นำไปสู่การจัดการแยกขยะอย่างถูกต้อง ขยะแห้งนำไป reuse recycle ขยะเปียกนำไปทำปุ๋ย ส่วนที่ไม่สามารถนำไป reuse recycle ได้ นำไปสู่เป็นเชื้อเพลิงโรงไฟฟ้าขยะนะครับ ซึ่งจะตอบโจทย์กับการแก้ปัญหาขยะล้นเมือง แล้วก็เป็นต้นเหตุนำไปสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งก็จะเห็นว่าถ้าเราทำได้สำเร็จเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในแง่เศรษฐกิจของชุมชนนะครับ สร้างรายได้จากการขายเชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้า ช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม และก็ยังช่วยแก้ปัญหาโลกร้อน
ค่ะและนี่เป็นสิ่งดีๆที่เรานำมาฝากกันค่ะ ท่านผู้ชมคะองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ ที บี ซี เอส ดี เขาจับมือกับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเปิดเวทีระดมสมองขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนกับภาคธุรกิจไทย ที บี ซี เอส ดี ภายใต้วาระแห่งชาติ บี ซี จี Model
ดรวิจารณ์ สีมาฉายา ผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย และเลขาธิการองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือ ที บี ซี เอส ดี บอกว่า ปัจจุบันองค์กรภาคธุรกิจได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนในมิติต่างๆ ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับนโยบายสำคัญของประเทศได้แก่ วาระแห่งชาติ บี ซี จี ซึ่งประเทศไทยได้กำหนดเป้าหมายที่เร่งรัดขึ้นในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ในปี สองพันหกสิบห้า
การสัมมนาวันนี้นะครับเราก็ระดมความคิดเห็นนะฮะจากสมาชิกขององค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับที่เราทำเรื่องนี้อยู่แล้ว เพียงแต่วันนี้ก็เป็นสัมมนาพิเศษนะครับสอดรับกับวาระแห่งชาติเรื่องของ บี ซี จี Bio Circular Green Economy โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เราให้ความสำคัญสองประเด็นก็คือเรื่องของการจัดการพลาสติกอย่างครบวงจร ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของขยะอาหาร ซึ่งตรงนี้ก็มีความสอดคล้องเกี่ยว โยงกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศผลจากการประชุมขอบยี่สิบหกมาตรการที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็เร่งรัดขึ้นนะฮะประเทศไทยจะก้าวไปสู่จุดนั้นอย่างไรปัญหาเรื่องของขยะพลาสติกเรามีพลาสติกที่เป็นขยะประมาณสองล้านตันต่อปี
ค่ะ
แต่เราสามารถรีไซเคิลได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะหรือประมาณ ห้าแสน ตันอีกล้านห้าแสนตันไปฝังกลบก็เกิดก๊าซเรือนกระจกเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะเอาไอ้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราทิ้งไปนี่มันเป็นทรัพยากรทั้งนั้นนะ
ค่ะ
เราจะเอาเข้าสู่ระบบได้อย่างไรโดยเฉพาะยิ่งขวดเพชรขวดที่เราบรรจุน้ำดื่มซึ่งจริงๆเรารีไซเคิลได้ได้สูงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเข้าสู่ระบบได้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เพราะว่าขวดน้ำดื่มของเรา สิบสอง ขวดมาทำเสื้อยืดได้หนึ่งตัว
ค่ะ
นะฮะอย่างเสื้อสวยๆที่น้องเขาใส่ก็ทำมาจากขวดพลาสติก สิบสอง ขวด
ดรวิจารณ์คะทั้งเรื่องของขยะพลาสติกนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องขยะอาหารเนี่ยต้องถือว่าถ้ามันแก้ปัญหาได้มันจะมีความยั่งยืนนะคะ ที บี ซี เอส ดี เนี่ยก็มีการดำเนินการเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องจะขับเคลื่อนต่อไปอย่างไร
เรามีวาระแห่งชาติ บี ซี จี ซึ่ง บี ซี จี ก็พูดสองเรื่องนี้ Circular Economy ก็ได้พูดถึงว่าจะเอาทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประโยชน์เต็มที่ได้ยังไงในขณะเดียวกันลดปัญหามลพิษที่ปลายทางลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทรัพยากรน้อยเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้าไปช่วยได้ผลผลิตที่มีมูลค่าซึ่งตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่จะขับเคลื่อนภายใต้ บี ซี จี แล้วก็เศรษฐกิจหมุนเวียนทั้งสองเรื่องเป็นปัญหาของประเทศเป็นปัญหาของโลก
ประเทศไทยจะขับเคลื่อนไปสู่ Net Zero ได้เนี่ย บี ซี จี นี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยไหมคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพูดนะฮะในการประชุมขอบยี่สิบหกท่านก็บอกว่าเป้าต่างๆที่เราเร่งรัดเข้ามาเนี่ยนะครับสิ่งที่จะขับเคลื่อนก็คือต้องใช้ บี ซี จี นี่แหละนะฮะ บี ซี จี ก็คือใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเศรษฐกิจชีวภาพได้เกิดประโยชน์มากนะครับของเสียน้อยในขณะเดียวกันถ้าทำให้เกิดระบบหมุนเวียนก็จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถ้าเราปฏิบัติตามแผนนะครับเราสามารถที่จะลดการใช้ทรัพยากรได้หนึ่งในสี่ของทรัพยากรที่เราเคยใช้เป้าของเราคือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านตัน
ค่ะ ซึ่งตัว ที บี ซี เอส ดี หรือว่าองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยสมาชิกต่างๆก็ได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้ร่วมกับทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยมาต่อเนื่องอยู่แล้ว
สมาชิกของเราก็ให้ความสำคัญนะฮะสมาชิกที่เป็นกลุ่มพลังงานซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการปรับความต่อเนื่องในขณะเดียวกันกลุ่มการผลิตต่างๆนะครับก็มองดูเรื่องของมาตรฐานต่างๆถ้าเราส่งสินค้าออกทางสหภาพยุโรปก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่เขากำหนดด้วยสลากสิ่งแวดล้อมที่เราพูดถึงนะครับ
ท่านผู้ชมคะเศรษฐกิจหมุนเวียนจะเกิดขึ้นได้อย่างจริงและสมบูรณ์แบบนั้นนะคะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะตั้งแต่ภาคอุตสาหกรรมภาครัฐและผู้บริโภคเพื่อให้เศรษฐกิจของไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนด้วย บี ซี จี ตามนโยบายของภาครัฐค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะประหยัดพลังงานแบบไม่ต้องควักเงินก้อนลงทุนค่ะ สนับสนุนรายการโดย โอ อาร์ รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้นท่านผู้ชมที่ต้องการประหยัดเงินค่าพลังงานต้องการบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะโดยไม่ต้องควักเงินก้อนใหญ่ลงทุนเองนะคะย้ำนะคะว่าไม่ต้องควักเงินก้อนใหญ่ลงทุนเองค่ะสามารถเลือกเข้าระบบ เอสโค Model ได้ค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาร่วมกับสมาคมบริษัทจัดการพลังงานไทยหรือว่า เอสโค จัดสัมมนาเรื่องประหยัดพลังงานรูปแบบ เอสโค สบายใจสบายกระเป๋าให้เราลงทุนแทนคุณ คุณชัดชัยภูมิลินทร์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานเปิดงานสัมมนาออนไลน์ประหยัดพลังงานรูปแบบ เอสโค สบายใจสบายกระเป๋าให้เราลงทุนแทนคุณการจัดสัมมนาครั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์เทคโนโลยีและภาพรวมของการอนุรักษ์พลังงานในประเทศไทยในยุคโควิด สิบเก้า พร้อมแนะนำทางเลือกการอนุรักษ์พลังงานในองค์กรรูปแบบ เอสโค เพื่อลดต้นทุนพลังงานและส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนรวมถึงการอนุรักษ์พลังงานในองค์กรค่ะ
การประหยัดพลังงานนับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสามารถทำให้ต้นทุน ค่าใช้จ่ายลดลงได้ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ด้านการบริหารจัดการพลังงานทำให้มีการพัฒนาในด้านประสิทธิภาพ พี เอ และสมาคมบริษัทจัดการพลังงานไทยเห็นพ้องต้องกันว่าการส่งเสริมและสนับสนุนการอนุรักษ์พลังงานจะทำให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะเข้าถึงการให้บริการรูปแบบ เอสโค Model ซึ่งเป็นรูปแบบที่ผู้ประกอบการไม่ต้องลงทุนเองหรือไม่ต้องรอการจัดสรรงบประมาณเพื่อการลงทุนและช่วยสนับสนุนให้การอนุรักษ์พลังงาน และการลดใช้พลังงานสามารถเริ่มได้สะดวกรวดเร็วง่ายมากยิ่งขึ้นผมจึงอยากจะขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาร่วมกันประหยัดพลังงานรูปแบบ เอสโค เพื่อให้ทุกคนได้สบายใจสบายกระเป๋าโดยให้เราลงทุนแทน
ปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมโครงการจากภาคอุตสาหกรรมหน่วยงานภาครัฐสถาบันการศึกษาโรงพยาบาลโรงแรมรวมทั้งโรงงานและอาคารควบคุมต่างๆจากทั่วประเทศ
พี เอ ให้บริการในรูปของ เอสโก Model นะครับ คือว่าเจ้าของอาคารหรือภาคเอกชนเองหรือว่าภาครัฐเองเนี่ยท่านไม่ต้องลงทุนเองนะครับ ท่านให้ พี เอ เป็นผู้ลงทุนให้นะครับ พี เอ ก็จะดำเนินการให้หมดนะครับ ก็เราจะจ่ายเงินนะครับ ค่าไฟตามที่ผลิตไฟได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเงินที่จ่ายก็ส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนของตัวแชร์ลิงนะครับ ผมยกอย่างเช่น ท่านอยากจะทำเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี เนี่ยท่านก็มาให้เราทำนะครับ พอเราทำปุ๊บเราก็จะดูว่ารอเราหลังจากที่เราเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี แล้วเนี่ยมันจะประหยัดไฟไปเท่าไหร่ เราก็จะมาแชร์ประโยชน์กัน เช่นก่อนติดตั้งก่อนปีที่ศูนย์นะครับ อันนี้เป็นแอร์นะครับ มาให้การไฟฟ้าภาคทำการไฟฟ้าก็จะติดตั้งหลังจากการไฟฟ้าติดตั้งแล้วเนี่ยปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้านะครับเราก็จะเก็บเงินกับท่านนะครับโดยให้ส่วนลดตลอดระยะเวลาโครงการพอครบโครงการสามปีถึงห้าปีเนี่ยเราก็จะยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับท่านไปเพราะฉะนั้นปีที่หมดโครงการอาจจะเป็นปีตั้งแต่ปีที่หกเป็นต้นไปเนี่ยท่านก็จะได้รับการประหยัดพลังงานของท่านเต็มจำนวนเลยนะครับ
หน่วยงานที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานนะคะแต่มีข้อจำกัดด้านการลงทุนสามารถใช้ระบบ เอสโค ได้นะคะซึ่งก็จะครอบคลุมไปถึงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะไม่ว่าจะเป็น Solar Rooftop นะคะหรือว่า Floating Solar ตลอดจนการผลิตติดตั้งอุปกรณ์ประหยัดพลังงานหลากหลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าแสงสว่างระบบปรับอากาศนะคะก็สามารถใช้ระบบ เอสโค ได้ค่ะ พาท่านผู้ชมไปที่การประปานครหลวงกันค่ะเขาบริหารจัดการพลังงานด้วยระบบดิจิทัลค่ะ
ท่านผู้ชมคะการประปานครหลวงเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่บริหารจัดการพลังงานด้วยระบบดิจิทัลโดยไม่ต้องลงทุนเองใช้รูปแบบ เอสโค Model คุณชาติชายภูมิรินทร์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคุณรักศักดิ์สุริยหารรองผู้ว่าการการประปานครหลวงร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการจัดการพลังงานในองค์กรด้วยระบบดิจิทัลหรือ Digital Platform การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการประปานครหลวงเห็นถึงความสำคัญของการใช้พลังงานว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศและจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนการบริหารจัดการโดยนำเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนและการตรวจวัดการใช้พลังงานมาประยุกต์ใช้กับองค์กรเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของหน่วยงานเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเป็นผู้ให้บริการจัดการพลังงานในองค์กรของการประปานครหลวงด้วยระบบดิจิทัลในด้านระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ทางรูปแบบ Solar Rooftop Solar Floating ซึ่งดำเนินโครงการรูปแบบการลงทุนแบบ เอสโค Model และ พี อี เอ เป็นผู้ดูแลบำรุงรักษาซึ่งจะเรียกเก็บค่าจัดการพลังงานจากพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้โดยคิดตามอัตราค่าไฟที่มีส่วนลดเป็นรายเดือนตลอดระยะเวลาโครงการที่ได้ร่วมกันค่ะ
และทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุกลทิพย์นะคะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ